สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาชอบกินน้ำอัดลมมาก แต่ทำไมเขาถึงตัวผอม ไม่อ้วนเหมือนคนอื่น นี่คือเด็กผู้ชายคนที่พูดถึงไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะว่าทำไมน้องเขาถึงชอบกินน้ำอัดลมมาก ทำไมเอิร์ธถึงชอบกินน้ำอัดลม
ชอบครับ
ที่ชอบเพราะว่ามันหวานอร่อยใช่ไหม
ครับ
แล้ววันหนึ่งอ่ะเอิร์ธกินน้ำอัดลมมากน้อยแค่ไหน
4-5 ขวดครับ
กินมากขนาดนี้เอิร์ธปวดท้องบ้างหรือเปล่า
ก็กดมั่งครับ
ที่ปวดท้องเพราะว่าไม่ค่อยกินข้าวหรือว่ากินบ้าง
ก็กินมั่งครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่อนามัยกันแล้วนะคะ เพื่อจะมาสอบถามคุณหมอกันค่ะ ว่าโทษของน้ำอัดลมมันเป็นมายังไงกันนะคะเชิญขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ คุณพยาบาลคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมที่จะบริโภคน้ำอัดลมจำนวนมาก เพราะว่า มีทั้งความหวานน้ำตาลก็มากนะคะ แล้วโทษของมันเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
โอ้โฮจริงๆแล้วโทษมันก็เยอะแยะไปหมดเนาะพูดถึงว่า ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยอย่างเช่นถ้าเรามันมีความหวานมากแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะหวานให้พลังงานสูงไปหมดจริงๆแล้วคนนิยมบริโภคเพราะมันอร่อยมันอาจจะรู้สึกกินแล้วสดชื่นเนาะ ถ้าเหนื่อยๆมาก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือกินแล้วรู้สึกว่าหายเหนื่อยเพราะตัวเองก่อนก็เคยกินตอนหลังมาก็รู้สึกว่ามีโทษเยอะแยะก็เลยพยายามลดก็งดได้จริงๆอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะนี่ประสบการณ์ตรงตัวเองเลยนะคะ คือพอกินแล้วดื่มน้ำอัดลมปุ๊บไม่หิวข้าวเลยอยู่ได้ทั้งวัน แต่ถามว่า มีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์เลยเพราะไม่มีสารอาหารอะไรเลยนะคะสองก็น่าจะเป็นเรื่องของมีความหวานอาจจะเสี่ยงต่อโรคเบาหวานได้เพราะน้ำตาลมันสูงใช่ไหมคะก็อินซูลินที่มันทำลายมันก็ทำลายไม่หมดก็อาจจะไปเกาะกับ ผนังหลอดเลือดอาจจะทำให้เป็น เกาะกับน้ำตาลมันจะไปเกาะกับมันจะอยู่ในร่างกายโทษของน้ำอัดลมจริงๆแล้วมันก็มีทั้งประโยชน์กับโทษประโยชน์นี่คือมีข้อเดียวก็คือให้ความหวานแล้วก็สดชื่นให้พลังงานแต่พลังงานที่เป็นประโยชน์ที่แน่ที่เรากินไปกินระหว่างที่เรา กินถ้ากินน้ำอัดลมเยอะๆเนี่ยทำให้ไม่หิวข้าวเลยทำให้สารอาหารยิ่งเด็กๆถ้ากินน้ำอัดลมเยอะๆพ่อแม่ผู้ปกครองตามใจเนี่ยก็จะไม่กินข้าวสารอาหารเด็กก็จะตัวเล็กผอมเนาะ แต่ถ้าคนโตกินเข้าไปเนี่ยอาจจะอ้วนได้อ้วนแล้วก็เป็นเบาหวานเพราะจริงๆมีครั้งหนึ่งที่ตัวเองเคยกินอันนี้ประสบการณ์ตรง อยู่ที่ทำงานแล้วแอร์เสียกินน้ำอัดลมทุกวันน้ำหนักขึ้นไป4 กิโลใน1 เดือนแต่พอหยุดกินก็ลงได้นะคะ แล้วจริงๆเขาให้ปกตินะคะจริงๆทุกวันนี้คนเราอ่ะ โดยเฉพาะประเทศไทยหรือว่าแม้แต่ตำบลของเราเองอ่ะจะมีเบาหวานเกิดขึ้นเยอะมากเพราะจากความหวานแต่อาจจะไม่ใช่น้ำเราทั้งหมดนะคะแล้วทราบไหมคะว่าน้ำอัดลม มีน้ำตาลกี่ช้อน
ประมาณ5อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเขาบอกว่ากินของหวานต่อวันเนี่ยต่อคนหนึ่งไม่ควรจะเกินกิน6ช้อนชา ต่อวันแต่น้ำอัดลมอ่ะมีประมาณตั้งแต่8ช้อนชาถึงประมาณ11ช้อนชาเท่าที่ทราบมาลองหนูลองไปอ่านดูในข้างกระป๋องมันจะมีบอกนะคะเป็นกี่กรัมนะคะก็ลองไปอ่านดูซึ่งคนเราอ่ะอาจจะยังกินเพราะถ้ากินน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องเนี่ยถ้าต่ำสุดมันจะมี 8.5 ช้อนชาใช่ไหมคะประมาณ8กินไปกี่เท่าแล้วคะเป็นเกือบ2เท่าแล้วเนาะซึ่งอันตรายมากๆกินเกินโควต้าเยอะมากจริงๆแล้วก็ทำให้โรคต่างๆตามมาเยอะแยะ เนาะท่านั้นจริงๆถ้าทุกคนได้ตระหนักถึงเรื่องแบบเนี้ย โรคภัยก็จะไม่มีดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ